อันดับแรกเมย์ขอให้แนะนำตัวกันก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไตเติ้ลนะคะ
เจนครับ จากกลุ่มฟอร์ซ่าขอนแก่นครับผม
ชื่อฟุกนะครับผม
พี่บอยนะคะ ประธานชื่อรักนะคะ
ช่างบาสครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บ้านทั้งหมดกี่คัน
เหลืออยู่คันเดียวค่ะ
อ๋อมี
ตอนนี้มีอยู่ 3 คัน
ตอนนี้มี 3 คันครับ
3 คันครับ
สองประมาณ 3 คัน
1 2 3 4 6 คันครับ
โอ้โหคันแค่ XMAX ตัวนี้เลยเนาะ
คันนี้
คันนี้เจโน่อ๋อคันนี้
น้องโน่
ก็จะเป็นเวสป้าครับ
ฟอร์ซ่า350
สกูปปี้ไอ
เวฟตัวนี้
จริงๆก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ชอบตัวไหนศึกษาตัวไหน แล้วก็อยากมีตัวไหนก็คือมีได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถมีรถได้มากกว่า1คันอยู่แล้วเนาะ
ขับสนุกมันคันเล็กขับสบาย ประหยัดน้ำมัน
ก็เป็นรถที่ดีครับ ประหยัดเหมาะกับต้องมีติดบ้านไว้ครับ
เวสป้าเป็นรถที่ดูพรีเมียมนะครับในแบบหนึ่งคือใช้งานง่ายคันเล็กแล้วก็ดูน่ารักครับ
สกูปปี้มันก็ตอบโจทย์สำหรับอย่างเราอะค่ะ ก็คืองบน้อยแล้วก็โควิดการ maintenance ก็โอเค ราคาไม่แพงมากเกินไปแล้ว
ใช้งานง่ายครับ ก็คือประหยัดน้ำมันด้วย ทำอัตราเร่งได้ดีอยู่ แต่งยังไงก็สวยครับ จะแต่งเป็น ทรงซิ่ง ทรง touring หรือใช้งานปกติก็สวยเหมือนกันครับ
สวยเหมือนกันนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณพี่บ้านมากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบาย